สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ วันนี้นะ เราพาทุกคนนะคะ มาตะลุยที่ร้านซาวสีอุดรธานีนะคะ คือทุกคนแค่มาเจอจุดแรกก็คือพีคมากเลยอะนะคะ อุ้ยไปข้างหน้าตรงนี้อะไม่เป็นไรเนาะเราไปถ่ายข้างในอีกเหรอ โอ้โหไป นะคะ
แล้ววนรอบลงถ่ายเสร็จแล้วก็ออกไปเลย
ฮะ <laughs> อะไรนะ มาร้านซาวสี อันนี้พนักงานขับรถเรานะคะ ตั้งใจขับรถดีๆนะ <laughs> ทุกคนดูวิวแบบถ่ายรูปอ้าย เราขับรถเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ จะเข้ามาเจอ โอ้โหแค่ทางเข้าก็อลังแล้วทุกคน อ่ะ ยังไงอีกอ่ะ อ๋อ มันจะมีทางไปทางซ้ายเหรอ ที่มันเป็นสระน้ำเขียวๆอ่ะ อ๋อ แล้วก็เป็นมุมทางนู้น ไปถ่ายตรงนี้เหรอ และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เป็นชั้นสองของร้านนะคะ ทุกคนคือวิวดีมาก และตอนนี้ค่ะเรากำลังดูเมนูนะ ว่าเราจะสั่งอะไรกินนะคะ ได้ไปแล้วหนึ่งอย่าง ไปอยากกินอะไร พี่ได้อะไรนะคะ เมื่อกี้ห่อหมกเหรอ ห่อหมกนะ เราต้องมีอะไรแบบ ผัดผัดก็ได้ ผัดผัด อุ้ยเมนูปลา โอ้เมนูเยอะมากทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่า KruFai จะสั่งอะไรมาทานนะคะ เดี๋ยวเราพักถ่ายรูปกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาทานอาหารกันค่ะว่าจะแซ่บไหมนะคะ นี่วันนี้มีส้มตำกุ้งสดค่ะ แล้วก็มีห่อหมกทะเล มะพร้าวอ่อน แล้วก็ผัดฉ่าทะเลนะคะอ้าวมีแต่ทะเล <laughs> โอเคค่ะ มาเรามากินกัน ทุกคนคะถึงแม้ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ มีร้านกาแฟด้วยนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศดีมาก มีน้องพนักงานน่ารักด้วย <laughs> น่ารักมากเลย ทุกคนมีมุมนี้ด้วย มุมแคคตัสค่ะน่ารักมากเลย อุ้ย พูดจาไม่อยากฟัง ไป ไปจะทำอะไรอ่ะ อุ้ยทุกคนมีมุมนี้ด้วย เฮ้ยทุกคนเราเพิ่งเห็นนะเราผ่านมาได้ยังไงอ่ะมีที่ให้อาหารปลาด้วยนะคะถุงละยี่สิบบาทนี่เขาก็จะแขวนไว้แบบนี้นะคะคือในน้ำอ่ะก็จะมีน้องปลาอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเนี่ยค่ะเอาอาหารมาให้น้องปลานะคะก็หย่อนตังไว้ตรงนี้เลยนะทุกคนดีมากเลยเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันดีกว่าลองหาดูข้างใน ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปให้เราจะให้อาหารน้องปลากันนะ ทุกคนนี่ไงดูน้องปลา น้องปลามารอแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โหปลาตัวใหญ่มากปลามาดู โอ้โห โอ้โห ส่วนมากปลาดุกปลานิลก็มีอ่ะ อุ้ยน้องอ้าปากมา เดี๋ยวนะตัวนี้น่ะ โอ้ยอ้าปากขึ้นมาคือแบบปลานิลเข้าไปได้ตัวหนึ่งเลยอ่ะถ้ามัน เอาไปให้รอบนอกได้ก่อนตัวเล็กๆ อุ้ยน่ารักโอ้โหตัวใหญ่มากดู มันอ้า อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าปลานิลไม่ไม่ว่ายหนีนี่คือเข้าไปได้ทั้งตัวทุกคนจริงๆ ทุกคนวันนี้ก็พาทัวร์ซาวสี่แค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะบ๊ายบาย ไปคนขับพร้อม